โอ้
นัวจริงๆจ้า
หอมเนยมากเลยครับใกล้สุกละใกล้สุกละเดี๋ยวเราแค่ได้กินละ อืม ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ สุกชิ้นหนึ่งละ คำนี้ก่อนเลยน้ำจิ้มสูตรเด็ด จากพี่สาวเอง โอ้ ว้าว อืม อืมอร่อยมาก โอ้ โอ้ย ชิ้นเบิ่มๆเลยหมูติดมัน โอ้ กินคู่กับผักด้วย อืม อืม น้ำจิ้มกลมกล่อมมากเลยครับเข้ากับหมูชิ้นนี้มาก สูตรนี้ สงสัยต้องเอามาทำขายแล้วแหละอร่อยอร่อยเกินอ่ะ อืม เราทำชิ้นเล็กๆจะได้สุกง่ายๆหน่อย โอ้ หมูติดมันเน้นๆเลย อืมเบิ่ง หมูติดมัน เกรียมๆเลย ป๊าด ชิ้นนี้ล่ะ โอ้ยรอไว้เราทนมาไว้แล้วรอไว้แล้ว ขอชิ้นเลย ชิ้นไปเลยน้ำจิ้ม โอ้น้ำจิ้มสูตรโคราช ไปสนใจก็คอมเมนต์ไว้ด้วยครับเศษมาขายดอก เฮ้ยใส่ผักหน่อย ว้าว อย่างเป็นอย่างเป็นอันนี้ก็ได้อืมอย่างหอมจังเลยครับ
กระเทียมก็มี
เทียมนี่ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมให้มันหอมๆหน่อยนี่ โอ้ยเฮ้ยแตกแตกไม่แตก
ก็มีถุงมือคือถุงเดียวของพี่
อืม กระเทียม
เจอตู้เก็บไว้นะ
โอ้
อยู่
ดูเมืองพี่
ของเซเว่น
ป๊าดเมืองพี่ โอ้ยไก่กล่องเลยอะไก่กล่องเลย โอ้ย ไปสิไหวเนี่ยไปสิไหวเนี่ยได้ทั้งคืนนะเนี่ย อือหือ อืม อืมอืมอืม แสบไปเลย อืม ของดี เป็นของดี นะครับแคบหมู กินกับอะไรก็อร่อยเนี่ย กินน้ำหมูกระทะก็ได้ บอกเลย ฟังเสียงเด้อ อือหือ เหลือไปแล้ว ครับ ไปไม่เห็นคลิปนี้ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเราขอโทษเด้อครับ มันอดบ่ไหวอีหลี นี่ละ ต้องแซ่ลงนี่ไปเลย อืมมึงเอาเกียมเบิด นี่แหละลมควันดีครับ โอ้ดูดิ ป๊าด นี่ลงไปเลย อืม พักก่อนพักพัก อือหือ อืม ตามแคบหมูกัน คนน่ะ อืม อืมเนาะ ฮ้อนๆเลยครับฮ้อนๆ จำไม่หลายเลยของแซ่บเอาหายหมูหาย โอ้มาแล้ว ปาด ปาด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  ปาดว่ะ ผักก่อน อืม เติมก่อนเติมก่อนเบิดแล้วเติมก่อน อืมชิ้นใดเดียวมันจะชิ้นใหญ่ๆเลย อืมทีนี้ไป ติดมันจักหน่อย โอ้ย โอ้สุกแล้วสุกแล้วชิ้นนี้สุกแล้วนี่ โอ้โห ยังไงอ่ะ พี่นะ โอ้ยเบิ่งไป ป๊าดเอาจำได้เลย โอ้ พี่นะ ป๊าดเบิ่ง ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนี่ได้เบิดคืนนี่นี่ ไป อืม อือหือ หอนๆเลย อือหือ อือหือเนยเน้นๆ ไปรอบ อ่า กินหัวผัก อืม ที่มีขายไปไหนเนี่ย อันนี้แคบหมูใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยเดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้คอมเมนต์นะครับ อืมกรอบๆ อืม สุดแล้วสุดแล้วนี่สุดแล้ว น้ำมันนะหมูติดมันนะ ติดมันทุกชิ้นนะ อืม ขึ้นมาอะไรโอ้กระเทียม ไปฮ้อนๆเลยพี่น้อง ฮะ อืม อีกชิ้นอีกชิ้นโอ้บักใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม ฮ้อนโพด ไป เบิ่ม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  อืม กรอบครับ กินกับยังกับแสบไปเรียนเนี่ย ไปเดี๋ยวก่อนไปไปเลยอืมเยี่ยมเกือบใหม่ นี่แหละของดีของแสบกินควรกินเนยกินชีสเน้นๆ อืม มาครับ อืมกระเทียม กระเทียมกระเทียมครับ ไป ไป โอ้โห เอ้า อิ่มแล้วล่ะ คนตะกล้องหิวกันเบิดแล้วเดี๋ยวพี่ป้าพวกตะกล้องมาทีมงานมากินละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับแคบหมู สามารถกดเบิ่งในคอมเมนต์ได้ ไอ ดี line ครับทักมาได้ แล้วคลิปนี้ขอไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามด้วยครับ บาย